วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจออกตามล่า หนึ่งร้อย kill โดยใช้ SONIC นั่นเอง เรามาดูกันว่าใน อี พี นี้พี่จะได้ emote อะไร ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด gamepass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาผมอันดับแรกเราก็กดรับ emote ของเราก่อนนะครับผมเพราะว่าพี่กดค้างไว้ emote หนึ่งนั่นเองนะมานี่ไงรับไปเลยเรามาดูกันว่าได้ emote อะไรไหนไหนดูซิเอ้ยฮันเหรอเฮ้ยไอ้นี่มาจากไหนนี่อุ้ยใจเย็นดิน้องอืมพี่จะเปิดคลิปเนี่ยมึงต้องโดนละมึงต้องโดนแล้วน้องอืมมาจากไหนหืมมาจากไหนอืมปาดโชว์ไปหนึ่งทีต่อยหนึ่งสองสามเว้ยมันต่อยสวนอ่ะอืมเป็นยังไง เดี๋ยวอ้อมหลังฟันหนึ่งสองอืมเรียบร้อยเหยียบลงพื้นไปอืมตอกสองต่อยังไงฮะพี่จะโชว์ emote พี่จะโชว์ emote เองก็เข้ามาฮะล้นหาที่ล้นหาที่เองนะเข้ามาดิฮะอืมฟันต่อหนึ่งสองสามสามอืมจับด้วย skill สี่เรียบร้อย <laughs> ไหนขอกดดูหน่อยอันนี้คือ emote hunt เหรอไหนเอาเอาหน้าฟุบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเป็นนักล่าหรือเปล่าคานคานไปอย่างนี้เหรอมาผมคิวต่อไปนะอย่างวันนี้เองทำอะไรเองทำอะไรฮะดนตรีมาอย่างนี้โดนมาอู้อะตอมิกซามูไรมีดาบเหมือนกันว่ะมีดาบเหมือนกันเรามาดูกันว่าใครจะโหดกว่ากันนะครับผมระหว่างดาบของ SONIC กับอะตอมิกซามูไรนะครับอืมวิหลอกหลอกอืมหลอกเคาน์เตอร์หรือเปล่ามานี่เอาเหยียบเหยียบทำไม <laughs> โดนปลาเออวันนี้เอาเหยียบบล็อกเว้ยบล็อกไปน้องอืมตอกสองไปเรียบร้อยครับผม easy เกินนะจังหวะนี้มาครับผมแล้วก็มาต่อกันได้เลยนะอืมไอ้หนุ่มนี้ยืนทำไมขอพี่ฟันหน่อยน้องอืมหนึ่งสองสามงานขึ้นแล้วก็ปาด้วย skill สี่แดดตามฟันหนึ่งสองเอ้าไม่โดนป่ะเฮ้ยมันสวนใจเย็นใจเย็นอืมแหลกดออะไรวะ <laughs> อะไรครับน้องอืม skill มั่วนะ skill มั่วนะเอ้าโดนย่ำโดนย่ำกระหม่อมเฉยเอ้าบล็อกได้บล็อกได้แล้วไงต่อปาดครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไปครับผมหก kill ไปแล้ว
Surprise, motherfucker.
อ่ะ เอาพี่ก็กดนะครับผม ulti มาดิอืมเอาไหมเอาไหมไม่ต้องลองไม่ต้องลองมานี่อีกคนอยู่นี่มาโดนเสียบเสียบ duo twin blade อืมปากเขาที่หัวเอาเอามันเอาต่อว่ะมันเอาต่อว่ะน้องมาดิเฮ้ยโอ้โหมัน finisher เลยเหรอมาพี่มี ulti นะครับ มาดิ เอาดิ โอ้โห อันนี้มันจะสู้อ่ะ อืม dash อ้อมหลัง โอ้ยนึกว่าจะเคาน์เตอร์ เอาไม่โดนนะ เอา dash ฟันหนึ่งสองสามจับด้วย skill สามครับผมรวบมา ฟันหนึ่งสองแล้วก็ตบด้วย skill สองแล้วก็อืมอ่าหลอกเคาน์เตอร์ยังไงล่ะ ปาดครับผมเรียบเลยสิบ kill ไปกันต่อครับผมจังหวะนี้ เอ้าเบคอนเหรอ เบคอนเหรอว่าไง เบคอนเหรอว่าไงฮะ ก็แตกไปนะครับ อืมมาดิ นี่ทำอะไรทำอะไรน้อง อืมทำอะไร ขอพี่ปาเรากระจายอัดหน้าหน่อย ฟันต่อ ว้าว ได้เฉย อืมตอกส้นเขาให้ เอ้าช้าไปหน่อยวะ skill สองไม่โดน dash ฟันต่อหนึ่งสองแล้วก็
หายตัว
อ้าวหายตัวเฉย เฮ้ย มันออกเกมอ่ะน้อง เอาไงครับผม เปิด ulti ulti มีก็เปิดนะ อย่าไปหยองเนี่ยวันนี้ไม่ใช่หมูหืมเฮ้ทำอะไรทำอะไร อืมฟันเขาให้เป็นยังไง ดูโอทวินเบสนะจังหวะนี้ ยังไงครับผม อืมอืมนี่อู้มันแหลกดอว่ะสวกเป็นยังไงกระซวกไส้ อืมอืมเรียบร้อย เอามาครับผม เอายืนทำอะไร เบคอนยืนทำอะไรครับน้อง ก็โดนได้เหมือนกันนะครับ อืมนี่ไงล่ะนะ skill สี่ต่อเลยครับผมยังวันนี้เกือบแตก เกือบแตก อืมกระซวกใส่ไม่โดนว่ะ เอารวบสามรวบสามแล้วยังไง ปาด ปาดหนึ่งครับผม แตกเดี๋ยวเราโดนเคาน์เตอร์ว่ะมาครับผม ไปกันต่อทำอะไร จีน้อยทำอะไรครับน้อง จีน้อยทำอะไรยำกระหม่อมเป็นยังไงฮะปาดโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมโหง่ายเกินมาครับผมสิบเก้า kill เอาจีน้อยตัวเดิม เพิ่มเติมคือจะโดนอีกหรือเปล่า จะโดนอีกหรือเปล่าน้องฮะอืมยำกระหม่อมเป็นยังไงอืมแดกอ้อมหลังฟันหนึ่งสองสามเหยียบอีกทีนึงนะแล้วก็จะปักคอให้เป็นยังไงครับผม เรียบร้อยครับผม มานัวๆว่ะอืมเซิร์ฟนี้มันนัวเกินนะครับเอาเอาเอาโอ้ได้มงกุฎด้วยป่ะอุ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหพี่ได้มงกุฎด้วยว่ะน้องฆ่าแบบไม่ตายนะครับผมโหดเกินมาละมาแล้วไอ้พวกเรามงกุฎมงกุฎกูขึ้นปุ๊บวิ่งใส่กูเลยเว้ยเนี่ยเอาใช่ไหมพี่มี ulti นะพี่มี ulti นะน้องอืมมาไม่กลัวไม่กลัว ulti เหรอฮะฮะวันนี้สักบาทสบอสักบาทสบอหน่อยฮืออืมอืมเป็นยังไงมันมีแหลกดอว่ะ
Nope.
อืมกระซวกไส้โอ้ยไม่โดนอืมเรียบร้อยครับผมกลายเป็นปลาท่องโกย่างไปเลยครับผมยังวันนี้อ่าโอ้โหโอ้โหเอาว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันตามล่ามงกุฎหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้โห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 เฮ้ยรู้สึกว่ามันจะลุมพี่ป่ะน้อง <laughs> กูไม่มี ulti พี่ไม่มี ulti เออหนึ่งสองสามกี่ตัววะเนี่ยเยอะจัดเออสามตัวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นอ้ากูว่าแล้ว โอ้ยนี่มันมีเดเคาน์เตอร์ว่ามันวิ่งใส่เรา โอ้โหไม่เป็นไรครับผมนะ เวลาคิวเราต่ออุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยไอ้นี่มันไม่จบอ่ะอืมจบไม่ลงเหรอจบไม่ลงเดี๋ยวพี่เอาลงเองน้องอืมมา
Surprise, motherfucker.
ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เองทำอะไรมา มานี่มานี่เมื่อกี้ทำอะไรไว้ฮะหืมหืมปาดเขาให้เป็นยังไง แตก ไอ้นี่อีกคนนึงไอ้นี่อีกคนนึง มี ulti แล้วเก่งรู้จักหรือเปล่ามี ulti แล้วเก่งอะครับน้องอืมเป็นยังไงฮะลูกไฟยัดหน้าเขาให้เป็นยังไง ไอ้นี่มันใครเนี่ย ไอ้ตัวนี้ใครเนี่ยฮะ ฮะอยากโดนใช่ไหม โดนไม่ว่าจะจัดให้นะครับผมนะมี ulti แล้วทรงพลังอ่ะรู้จักหรือเปล่าฮะ มาดิ อืมแตก อีกตัว อีกตัวอยู่ไหนมานี่ขอพี่สับหน่อยครับผมสับเป็นชิ้นๆอ่ะรู้จักหรือเปล่าฮะ อืมอืมโดนไป อืมไอ้นี่จะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอครับน้องปาระเบิดยัดเข้าไปอีกทีนึง เอาเบคอน เบคอนตัวขาดหรือเปล่าฮะอืมไม่เป็นดาวไม่เป็นตอตะโกไปครับผมจังหวะนี้มา เอา ใจเย็นๆใจเย็นๆมีอะไรค่อยพูดค่อยจา
Surprise, motherfucker.
ฮะใครจะไม่คุยอะครับผมกวนตียัดหน้าไปเลยอืมอืมอืมมาดิ อะไรอะไร ฮะอย่ามาเก่งฮะพี่ไม่อนุญาตให้เก่งอืมเอาโดน <laughs> โดนไอ้ตัวเขียวเฉยไอ้ตัวเขียวมารับแทนเหรอฮะพวกเดียวกันเหรออืมพวกเดียวกันหรือเปล่าปาระเบิดยัดหน้าไป สี่สิบคิวครับผมจังหวะนี้เอายืนทำไมยืนทำไมครับน้อง ยืนทำไมยืนก็โดนดิครับโอ้ เอ เอฟ เค ป่ะเนี่ย เอ เอฟ เค ก็หวานนี่ครับผมหืมหืมมานี่หนึ่งสองสาม combo แบบ easy ไม่มีหลุดอืม combo แบบ easy ไม่มีหลุดครับผมยังวะเนี่ยเรียบร้อยไหมยังวะแดดเอาหลังฟันหนึ่งสองสามปาระเบิดยัดหน้าไปเลยครับผมโอ้โห เรียบร้อยครับผมเอาไอ้นี่อีกแล้วเหรออืมอยากโดนใช่ไหม อยากโดนพี่ก็จะจัดให้นะครับผมงัดขึ้นฟ้าแล้วก็ปาระเบิดอุ้ยมันแหลกดอลป่ะน้อง ฮะมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะมันสู้มือว่ะ เอาอย่าเอาเหรอฮะแดดเอาหลังแล้วก็ตอกส้นเขาให้ครับผม skill สองยัดหน้าไปอีกทีแล้วก็ ฟัน skill หนึ่งแดดอ้อมหลังโอ้ยมันโดนบล็อกว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันสู้มันสู้มันสู้อืมนี่ไงฟันดักดักแล้วรวบรวบแล้วก็รวบแล้วก็ยังไงงัดขึ้นมาปาระเบิดสี่ใช่โอ้โหเรียบร้อยผมตึงเกินนะครับนอนนอน อืมขอรัดหน่อยขอพี่รัดหน่อยขอพี่รัดหน่อย เรียบร้อย เออทำอะไรครับผมจีนอสจีนอสทำอะไรฮะปาดโชว์ไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมเลือดเราโลเหรอพี่ชอบ อืมอยู่กันอยู่กันเยอะๆทำอะไร ขอพี่ปาด ulti หน่อยอืมแตกหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยครับผมครบห้าสิบคิวที่เรียบร้อยนะแต่ว่าพี่ขอแบบสับต่อก่อนเพราะว่า ulti ยังไม่หมดนะครับผม เอ ง อืมนี่เป็นยังไง มาผมแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้อีโมดอะไรกันนะครับผม ไหนพี่ขอดูหน่อย กดป้าเขาให้มา เอ่อแทนตัวไหนดีแทนตัวนี้แล้วกันมา ไหน เลื่อนลงมาครับผมจังหวะนี้เอ่อ อะไรเนี่ย รถเข็นเหรอ เฮ้ย <laughs> อีโมดรถเข็นเหรอ หมายถึงว่าขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นไปอย่างเงี้ยเหมือนสเก็ตบอร์ดเลยว่ะสเก็ตบอร์ดมันก็ไปเองนะ เนี่ยเห็นไหม โอเคครับผมแล้วก็มาต่อกันเลยฮะจังหวะนี้ไหนใครอยากมาเป็นคิวของพี่เข้ามารวบสามฟันหนึ่งสองสามแล้วก็ตบครับผม ตอกส้นยัดหน้าไปฮะแล้วก็ย่ำกระหม่อมอีกทีนึงปาระเบิดยัดครับผมแล้วก็ฟันดักอ้อไม่โดน ไม่เป็นไรครับผมย่ำกระหม่อมโชว์อะไร bro นะพี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษครับพี่ต้องการคิวครับผม <laughs> มาดิมาดิอืมขอฟัน easy นะครับน้องอืมเบคอนอร่อยนะครับผมเพราะว่ามันกรอบนั่นเองนะ ไม่โดนว่ะ มาผมห้าสิบสี่คิวไปที่เรียบร้อยใกล้แล้วนะครึ่งทางแล้วอุ๊ยอุ๊ยใครวะเนี่ยเฮ้ยโดนตีอย่างนี้ มีเรื่องแน่นอนอืมมานี่สิหืมรวบครับผมฟันหนึ่งสองสามแล้วก็งัดขึ้นตบด้วย skill สี่แล้วก็ปาดโชว์หนึ่งที่เรียบร้อยครับผมโอ้โหตึงเกิน มา ไหนอ้าวทำอะไรโอ้ย เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ยัดหน้า อืมปาสีไปเลยครับผมเรียบร้อยเลือดอย่างนี้ low อืมไอ้นี่จะเอาอีกเหรอเอาโดนเฉยอืมวิแหลกดอแหลกดอแล้วยังไงครับผมแหลกดอก็ปนโดนปาดได้นะอืมโดนปาดแล้วก็โดนปา <laughs> มันยังไม่แตกว่ะเอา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 มันปาดสู้ว่ะเอ้ยเอ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ใจเย็นใจเย็นเย็นอืมฟันได้ครับผมจังหวะเนี้ยตอกส้นเข้าให้เป็นยังไง ฮะ มาผมเอาไอ้นี่เลือดโลเหรอเอ็งเลือดโลเหรอครับน้องเอางัดมั่วนะงัดมั่วก็โดนนะครับผมแตกเอาเอามีคนอยากลองว่ะ อยากลองพี่ก็จะจัดให้นะครับผมจังหวะนี้เอาแดดอ้อมหลังแล้วก็โดนอืมตอกส้นหน้าแตกไปครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมหกสิบสี่คิวมา อืมมีกดอันตียัดหน้าไปเลยครับผมจังหวะนี้ เออเป็นยังไงโดนสับเขาให้ เรียบร้อยไหมมาเด้ ฮะเอายังไงหืมหืมจังบาทสบอ อืมฟันโดนด้วยแตกที่เรียบร้อย มาเอาเอาเอาใจเย็นดิใจเย็นดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาเยอะว่ะโอ้เอาเยอะจัดโอ้โห combo เฮ้ยมัน combo ใส่พี่ป่ะน้องเอาแต่มันโดนเคาน์เตอร์มันก็ปาดโชว์ไปหนึ่งทีแล้วก็รวบสามแตก <laughs> มันโดนเคาน์เตอร์ว่ะอืมมานี่ไอ้นี่ต่อเลยเอ้าก็โดนเคาน์เตอร์มัน อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะไอ้นี่ก็โดนว่ะเฮ้ยมันจะเอาเราหรือเปล่าวะ จะเอาเราหรือเปล่าปาดักหน้าไปวันนี้เอาโดนเหยียบแดดอ้อมหลังเอ้า ลาดแบบ easy อืมมันโกรธเราหรือเปล่านี่ <laughs> มันรวบอีกทีนึงไม่โดนไม่โดนยังไงปาดโชว์ไปหนึ่งทีเป็นยังไง หวังว่ามันจะไม่ด่าเรานะมันด่าพี่แล้ว <laughs> บุรันสองครั้ง อืมมันโมโหว่ะน้อง มันโมโหว่ะน้องอื เอาโดนเรียบร้อย <laughs> เปิด ulti ยัดหน้าไปเลยครับผมตรงนี้อืมเป็นยังไง มาเอาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ทำไมครับยังไม่ทันทำอะไรเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยอืมฟันหนึ่งสองสาม ตบด้วย skill หนึ่ง เรียบร้อยครับผมเจ็ดสิบเจ็ด kill เป็นที่เรียบร้อยนะมาเอาจะเอาเหรอไอ้หนุ่มนี้มันแค้นพี่ว่ะ มันแค้นพี่จัดเลยครับน้องพี่รัดมัน เอาดิมาพี่ก็จะจัดให้มาอืมกระซวกไส้เข้าให้เป็นยังไงฮะ เปิด ulti ยัดหน้าเขาให้ครับผม รู้หรือเปล่าว่าพี่มี ulti ไอ้นี่จะโดนอีกเหรออุ้ยโดนทางขยะปลา ไม่เป็นไรครับผมมา เอ้าโดนฟันก่อนหนึ่งสองสามแหลกดอครับผมในวันนี้รวบสามโอ้โหมันบล็อกว่ะเอ้าบล็อกยังไงบล็อกบล็อกยังไงก็โดนบล็อกยังไงก็แตกเป็นยังไงล่ะ มาดิ นะอืมเลนโกคูเหรอเลนโกคูก็โดนได้นะครับน้องอืมปาดหนึ่ง อืมแดดอ้อมหลังปาดหนึ่งสองเอ้าอะตอมิกอะตอมิกนี่จากไหนใจเย็นใจเย็นเย็นดีน้องตอกส้นยัดหน้าเข้าให้เป็นยังไงเรียบร้อยผมแปดสิบเจ็ด kill นะอืมไอ้นี่จะลองเหรอจะลองกับพี่อะครับน้องอุ้ยอุ้ยมันแหลกดอมันแหลกดอ ฟันหนึ่งครับผมอย่างนี้มาปาอุ้ยไม่โดนมาเอาบล็อกได้นะครับผมอย่างวันนี้ ตอกส้นครับผมเรียบร้อยครับผมแปดสิบเก้า kill ไปที่เรียบร้อย เออ ulti ยัดหน้าไปเลยฟันหนึ่งสองสาม เอ้าแตกง่ายเกินมาเอ้าไม่โดน เอาโดนตีมาโดนตีมาอย่างนี้ก็โดนนี่ครับน้องเอาไง แดกเอาหลังฟันเอ้าไม่โดนเอามันบล็อกว่ะเออมันเอาเรื่องนะเนี่ยโอ้ยมันจะเหยียบพี่แหลกดอก่อนยังวันนี้เอาฟันได้ไหมไม่ได้โอ้มันบล็อกว่ะรวบสามอุ้ยรวบสามโดนแตก เก้าสิบหก kill <laughs> อ่ะ เอา ulti ครับผมมีก็กดนะอย่าไปหย่องไม่ใช่หมูอย่างวันนี้อ่ะโอ้โหโดนงัดโต๊ะครับผมแตกกันละนาวเออขอพี่หน่อยน้องอ่าเรียบร้อยครับผมเราได้ไปแล้วนะหนึ่ง kill เอาเหลือตัวนี้ตัวนี้มันจะโดนตัวนี้มันโดนพี่เสียบนะอุ้ยอุ้ยโดนต่อย ต่อยขัดครับผมเอาไปไหนรวบไม่โดนรวบสามอ่ารวบสามแตกครับผมจังหวะนี้อุ้ยก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับหนึ่งร้อย kill นะเรามาดูกันว่าหนึ่งร้อย kill นี้เราจะได้ emote อะไรนะครับผมมา ขออนุญาตนะครับผมกดรับไปเลยแล้วกันนะผมมาแทนตัวไหนดีวะแทนตัวนี้แล้วกันมา เลื่อนมาดูหน่อยสิเอ่อ emote อะไรเอ่ย ตีลังกากลับหลังเหรอ เยเด้อเอ้ย อะไรอ่ะโอ้มันปาทางขยะสิพี่โอ้โหกำลังจะอวด emote เลยหึมานี่ เดี๋ยวโกนใช่ไหมเดี๋ยวโดนพี่ก็จะจัดให้ครับผมอืมเหมือนมันโกรธแล้วหรือเปล่าโอ้คลิปนี้คนโกรธพี่เยอะจังวะเฮ้ย อืมมานี่ดิหืมหืมเอายังไงหืม คิดว่าพี่จะออกมาให้เหรอพี่ไม่ออมมือให้หรอกนะครับน้อง ฮะ คิดว่าเป็นกาโร่แล้วพี่จะออมมือให้เหรอย่ำกระหม่อมหืมมาดิลุกขึ้นมาแดดเอาหลังฟันไม่โดนว่ะ อุ้ยโอ้โหโดนเคาน์เตอร์ โดนเคาน์เตอร์มาน้องเออมาดิปาไม่โดนอีก ไหน ครึ่งหลอดแล้วนะครึ่งหลอดแล้วนะ combo เดียวก็แตกนะ combo เดียวก็แตกนะน้องอืมรวบสาม รวบสามแล้วก็เอ้ามันแหลกดอว่ะโอ้ยไม่โดนเลยว่ะ อือโดนว่ะจังหวะนี้หนึ่งสองสามแล้วก็ ปาดเขาให้ครับผม เรียบร้อย <laughs> มาขัดจังหวะนะ จังหวะนี้เห็นไหม ไหนขอดู emote หน่อยดิ อืมนี่มันสายลับหรือเปล่า ไหนอีกทีอีกทีนึงอีกทีนึงไม่ชัดว่ะหันหน้ามาทางนี้ ตีลังกากลับหลังแล้วก็โชว์ เยโดอยู่ไหน อยู่ไหน ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า